มันมีรสเหมือนผงวิงแซ่บอะเผ็ดเผ็ดซ่าๆ
ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปของหยกกับสโนว์แล้วนะครับ สวัสดีทุกคนกันแล้ว สวัสดีค่ะก่อน เห็นหยกกับสโนว์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เรามีขนมมาแกะกินกันอีกแล้วแหละ แต่ก่อนอื่นใครยังไม่กด subscribe กันนะครับ กดให้หยกกับสโนว์ก่อนนะครับ น้องสโนว์นะ กด subscribe สโนว์ก่อน วันนี้มีของใหม่มากินกันแหละ นี่ ที่เคยแกะอยู่บ่อยๆแต่ก่อนนี้ เล ซึ่งตอนนี้เลมันมีสองรสออกมาใหม่ ซึ่งเขาน่าจะ collab กับ เค เอฟ ซี นะ อันนึงมันคือรสไก่ทอดผู้พัน อันนี้ original และอันนี้เป็นรสวิงแซบ เรามาแกะกินกันสโนว์ลองแกะกินไหมคะ แกะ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  ขอลองแกะนี่ก่อนดีกว่ารสวิงแซบผู้พันสโนว์อยากรู้ไม่ได้ มากินแล้วท้องเสีย เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้คือ สามร้อยยี่สิบแคลอรี่นะ หยกซื้อห่อยี่สิบบาทมา อ่านข้อมูลเชิงนี่ก่อนนะ มีน้ำตาล ไขมันสูง โซเดียมสูงเหมือนกันแหละ ดมกลิ่น รส original ไก่ ไก่ทอดผู้พัน มัน รู้กลิ่นครั้งแรกมันไม่ได้รู้สึกถึงว่าเป็นไก่ทอดหรืออะไรแหละ มันเหมือนเป็นเลรส ที่เคยทานอยู่รสนึงจำไม่ได้ แต่แบบ ดมดม มีความเค็มๆอ่ะ แต่มันไม่ได้แปลกใหม่หรือหยกไม่ได้รู้สึกว้าวหรือรู้สึกยังไงกับมันนะ เปลี่ยนรสเลย มาดูรสนี้ดีกว่า น่าจะอร่อยกว่า รสไก่วิงแซบ แกะไก่วิงแซบดีกว่า โอ้เป็นไรลูก อืม อันนี้กลิ่นมีกลิ่นแบบ กลิ่นวิงแซบอะ แล้วก็ สีมันดูส้มๆนะ เทียบกับไอ้รส original อะ มันก็เหมือนเลทั่วๆไปเลย หืม มันมีรสเหมือนผงวิงแซบอะ เผ็ดๆซ่าๆ แต่ถามว่า มีความเป็นไก่ไหม มันไม่อะ แต่ มันมีความเปรี้ยว ความซ่า อันเนี้ยดู ดูพอนึกออกว่าเป็นวิงแซบ แต่อันเนี้ย เฉยๆ เหมือนเลทั่วๆไปเลย ที่เซเว่นมีขาย ร้านสะดวกซื้อมีขายนะครับ ลองไปซื้อมากินกัน เล รสไก่ทอดผู้พันกับรสวิงแซบ ไม่แน่ใจว่ามันจะขายนานไหม หรือเป็นขายแค่ช่วง season น้องธนนท์นะดมดม แต่มากินไม่ได้ ไปละ เจอกันคลิปหน้า